วัดสหกรณ์โฆสิตาราม ตำบลโคกขาม อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสาคร กำลังจะมีงานบุญมหากุศล บันทึกประวัติศาสตร์ครั้งยิ่งใหญ่ นั่นก็คือพิธีอัญเชิญและสมโภชหลวงพ่อเสือพระประธาน ประดิษฐานอุโบสถหลังใหม่ ซึ่งงานจะมีขึ้นในวันที่ 4-6 มีนาคมที่จะถึงนี้ ณ วัดสหกรณ์โฆสิตารามค่ะ
มานานและ
ด้านพระครูธรรมธรกีรติทีปังกโรรองเจ้าอาวาสวัดสหกรณ์โฆสิตารามได้กล่าวว่า
ตั้งแต่ 2500 ระยะเวลามันก็เริ่มผุพังไปตามกาลเวลา
เดิมนั้นอุโบสถหลังเก่าของวัดสหกรณ์มีอายุ
เมื่อ ปีพ.ศ.
66 ปี และมีสภาพที่ชำรุดทรุดโทรมไปตามกาลเวลา
2552 หลวงพ่อพระครูสาครธรรมโฆสิตเจ้าวัดองค์
จากนั้นเมื่อปีพ.ศ. 2552 หลวงพ่อพระครูสาครธรรมโฆสิตเจ้าอาวาสวัดสหกรณ์โฆสิตาราม ท่านได้มีดำริที่จะก่อสร้างอุโบสถหลังใหม่ ซึ่งเริ่มแรกนั้นจะไม่ได้เป็นการสร้างอุโบสถใหม่ จะเป็นการบูรณะ แต่เมื่อเรียกช่างมาดูได้ตีราคาประเมินค่าบูรณะ 18 ล้านบาท จึงได้มีการประชุมร่วมกันของคณะกรรมการวัด และได้ลงความเห็นตรงกันว่า หากการบูรณะใช้เงิน 18 ล้าน สู้สร้างอุโบสถหลังใหม่ดีกว่า โดยได้มีการวางศิลาฤกษ์สร้างอุโบสถหลังใหม่เมื่อปี 2552 และเสร็จสิ้นสมบูรณ์ในปี 2566 ซึ่งใช้เงินในการสร้างจากการทำบุญของพุทธศาสนิกชนเป็นจำนวน 66 ล้านบาท ทางนี้เมื่ออุโบสถหลังใหม่เสร็จ ทางวัดสหกรณ์โฆสิตาราม จึงจัดงานพิธีอัญเชิญหลวงพ่อเสือ พระประธานจากอุโบสถหลังเก่า ขึ้นประดิษฐานณอุโบสถหลังใหม่ โดยงานนั้นจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 4-6 มีนาคม เป็นเวลา 3 วันค่ะ
ในการสร้างมานานและตั้งแต่ 2500 ระยะเวลามันก็เริ่มผุพังไปตามกาลเวลาเมื่อ ปีพ.ศ. 2552 หลวงพ่อพระครูสาครธรรมโฆสิตเจ้าวัดองค์ปัจจุบันนะครับท่านก็ได้มีดำริ ที่จะก่อสร้างอุโบสถหลังใหม่แต่โดยจริงๆแล้วเริ่มแรกเดิมทีเนี่ยจะไม่ได้เป็นการก่อสร้างอุโบสถจะเป็นการบูรณะอุโบสถหลังเนี่ยครับแต่ว่าเราเรียกช่างมาดู ช่างตีราคาค่าบูรณะทั้งหมด 18 ล้านบาท เราก็เลยคุยกันในที่ประชุมคณะกรรมการก็เลยตกลงกันว่าถ้าบูรณะ 18 ล้านบาทสู้เราสร้างใหม่ไม่ดีกว่านะครับก็เลยตัดสินใจที่จะสร้างอุโบสถหลังใหม่ในปี 2552 วางศิลาฤกษ์นะครับจนถึงปัจจุบันนี้ปี 2566 อุโบสถก็เกือบจะแล้วเสร็จ 100% แล้วนะครับด้วยภาวะเศรษฐกิจยุคโควิดพอดีมันก็เลยทำให้เราใช้เวลาในการก่อสร้างอุโบสถหลังใหม่นานพอสมควรเหมือนกันครับ
สำหรับพิธีสำคัญจะมีขึ้นในวันเสาร์ที่ 4 มีนาคม 2566 เวลา 9:19 น.จะมีพิธีบวงสรวงหลวงพ่อเสือ อัญเชิญออกจากอุโบสถหลังเก่าขึ้นสู่ราชรถ เวลา 13:19 น.อัญเชิญหลวงพ่อเสือแห่รอบอุโบสถหลังเก่าและหลังใหม่ จากนั้นอัญเชิญขึ้นประดิษฐานบนชุกชีอุโบสถหลังใหม่ เวลา 15:09 น.พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์เจริญชัยมงคลคาถาและเปิดโอกาสให้พุทธศาสนิกชนสักการะบูชา ปิดทองทอดผ้าป่าสามัคคี สมทบทุนลงรักปิดทองแท้ หลวงพ่อเสือองค์จริงและองค์จำลอง ซึ่งพิธีอัญเชิญหลวงพ่อเสือจากอุโบสถเก่าไปประดิษฐานณอุโบสถใหม่นั้น เป็นพิธีศักดิ์สิทธิ์และหาดูได้ยาก ซึ่งตลอดงานทั้ง 3 คืนนั้นจะมีมหรสพสมโภชพิธีอัญเชิญหลวงพ่อเสือ ประดิษฐานอุโบสถหลังใหม่ คืนวันที่ 4 มีนาคม พบกับคอนเสิร์ตจ๊อบเสกสรร วันที่ 5 พบกับแบงค์เส้นเล็ก รักเติมโปร และวันที่ 6 มีนาคม พบกับโบซูเปอร์วาเลนไทน์ชมฟรีตลอดงาน และภายในงานนั้นก็จะมีบรรดาร้านค้ามาตั้งร้านขายของกินของใช้ ให้ผู้ที่มาทำบุญได้ร่วมทำบุญได้ช็อปกันอีกด้วยค่ะ
อุโบสถหลังใหม่ยังไม่มีพระประธานเราก็จะได้อัญเชิญหลวงพ่อเสือขึ้นไปประดิษฐานยังอุโบสถหลังใหม่ในวันเสาร์ที่ 4 มีนานี้ครับ
พิธีมีอะไรบ้าง
ในช่วงเช้าเวลา 8 โมงก็จะมีรำบวงสรวง 9 โมง 19 นาทีก็จะเป็นการบวงสรวงหลวงพ่อเสือหลังจากนั้นเมื่อบวงสรวงเสร็จเรียบร้อยก็จะได้อัญเชิญหลวงพ่อเสือออกจากอุโบสถขึ้นสู่ราชรถเวลาบ่ายโมง 19 นาทีก็จะได้ ออกขบวนแห่หลวงพ่อเสือรอบอุโบสถหลังใหม่และหลังเก่าหลังจากนั้นก็จะได้นำท่านขึ้นไปประดิษฐานยังอุโบสถหลังใหม่ครับ
พิธีนี้เป็นพิธีที่ศักดิ์สิทธิ์แบบหาชมได้ยากใช่ไหมคะหลวงพี่
น่าจะใช่ครับเพราะว่าพิธีอัญเชิญพระประธานขึ้นอุโบสถหลังใหม่เนี่ยน้อยวัดที่จะได้เห็นนะครับอันนี้เป็นครั้งแรกของวัดสหกรณ์ด้วยที่จะได้อัญเชิญหลวงพ่อเสือซึ่งเป็นพระประธานศักดิ์สิทธิ์ของชุมชนชาววัดสหกรณ์ขึ้นไปประดิษฐานยังอุโบสถหลังใหม่ครับเพราะว่าหลวงพ่อเสือนี่มีอายุนะครับมากนะครับเกือบ300 กว่าปีครับ300 กว่าปีเลยทีเดียวถือว่าเป็นพระเก่าโบราณศักดิ์สิทธิ์มากครับ
พระครูธรรมธรกีรติทีปังกโรรองเจ้าอาวาสวัดสหกรณ์โฆสิตารามจึงขอเรียนเชิญพุทธศาสนิกชนศิษยานุศิษย์ร่วมงานพิธีอันเป็นมงคลยิ่ง
มีมหรสพดนตรีตลอด 3 คืนด้วยกันนะครับตั้งแต่วันที่ 4 ถึงวันที่
พิธีอัญเชิญหลวงพ่อเสือประดิษฐานอุโบสถหลังใหม่ โดยพร้อมเพรียงกันตามวันและเวลาดังกล่าวค่ะ
อุโบสถนะครับก็จะมีมหรสพดนตรีตลอด 3 คืนด้วยกันครับตั้งแต่วันที่ 4 ถึงวันที่ 6 มีนาคมนี้ครับ มีดอกไม้ธูปเทียนบูชาตามปกตินะครับบูชา แผ่นทองนะครับแผ่นทองเราจะได้ให้ญาติโยมเนี่ยเปิดโอกาสได้ร่วมกันทำบุญเพราะจะได้นำแผ่นทองเนี่ยไปปิดองค์หลวงพ่อเสือนะครับเป็นทองแท้ 100% นะครับปิดทั้งหมด 6 องค์ด้วยกันหลวงพ่อเสือองค์จริงองค์จำลองแล้วก็โมคคัลลานะสารีบุตรอีก 2 คู่นะครับ หลังจากเมื่อเราจัดงานสมโภชหลวงพ่อเสือเสร็จนะครับตั้งแต่วันที่ 4 ถึง 6 วันที่ 8 เราจะทำพิธีบวงสรวงอีกครั้งหนึ่งเพื่อปิดทองแท้องค์หลวงพ่อเสือครับหลังจากนั้นก็จะเปิดให้ญาติโยมนะครับปิดทองหลวงพ่อได้ตามปกตินะครับ ครับก็เรียนเชิญเจริญพรญาติโยมสาธุชนคนใจบุญทุกท่านนะครับเป็นโอกาส อันเป็นมงคลนะครับที่ทางวัดสหกรณ์นั้นจะได้อัญเชิญหลวงพ่อเสือซึ่งเป็นพระประธานอันศักดิ์สิทธิ์ของอุโบสถของวัดสหกรณ์ได้อัญเชิญขึ้นไปประดิษฐานยังอุโบสถหลังใหม่ในโอกาสนี้ก็ขอเรียนเชิญเจริญพรญาติโยมสาธุชนได้มาร่วมกันปิดทององค์พ่อเสือมาร่วมกันอัญเชิญหลวงพ่อเสือขึ้นประดิษฐานยังอุโบสถหลังใหม่ตามวันและเวลาดังกล่าวเจริญพร